ไม่หรอก อัสสลามุอะลัยกุมจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องอ้าวมันไม่มุ่นเนี่ยสลามอะลัยกุมจ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ เรามาไลฟ์สดเรามาค่ายกันหน้าร้านเลยนะคะ มีใครอยากได้แกงอะไรมั้งจ๊ะ ทำเองนะคะบดเองไม่ทุกวันเลยจ้า สั่งได้นะจ้ามีทุกแกงเลยจ้ะ แกงใต้แกงกลางมีหมดเลยนะ บดกันไม่ทุกวันจ้าคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยนะคะ แกงส้มใต้นะจ๊ะ สั่งได้นะคะอร่อยอร่อย ร้อยค่ะร้อยร้อยร้อยจ้าแกงร้อยร้อยจ้า ไข่ข้าวกันมาเลยมั่งแล้วเอ้ยแม่ค้าอยากขายนี่วันนี้ หน้าร้านเงียบแหละ ขายกันหน้าร้านเลยเรามีหน้าร้านให้เห็นนะจ๊ะ หน้าร้านเรามีให้เห็นนะเราส่งจริงค่ะส่งจริง มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะนายอยากไข่ข้าวกันมามั่งแล้วอ่ะ ในที่มาเลที่ว่าแม่ค้าสวยไหมเครื่องแกงร้อยไหม มากันเร็วๆมาเลยจ้ามากันเลยจ้า อยากกินแกงอะไรกันมั่งจ้า แกงป่ากันไหมคะพี่น้องแกงป่ากันไหมจ๊ะ แกงป่าอร่อยอร่อย สนใจสั่งได้นะจ๊ะสั่งได้จ้า ส่งทั่วไทยจ้ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะหรือจะเป็นตัวแทนก็ได้นะคะ ขายกันหน้าร้านเลยจ้าวันนี้ขายกันหน้าร้านเลยส่งถึงตีส่งถึงบ้าน ให้เห็นค่ะมีหน้าร้านจริงๆค่ะนี่มีลูกค้ากำลังซื้อของอยู่หน้าร้านเลยนะจ๊ะ แม่ค้าก็สวยเครื่องแกงก็อร่อยค่ะ เครื่องแกงอร่อยอร่อยจ้ามีทุกอย่างนะจ๊ะ แกงใต้แกงกลางมีหมดเลยจ้า สั่งได้นะจ๊ะสั่งได้ค่ะ ขายกะปิอีกสักหน่อยกะปิเราก็มีขายนะจ๊ะ อร่อยอร่อย สนใจกันไหมจ๊ะสนใจสั่งได้นะคะ ขายกันหน้าร้านกันเลยจ้าวันนี้เรามีหน้าร้านสดๆนะจ๊ะเราขายกันหน้าร้านเลยค่ะ สายและลูกค้าเริ่มเงียบแล้วเราก็ ขายทางโทรศัพท์มั่ง อร่อยนะจ๊ะอร่อยแกงอะไรกันดีเอ่ยสั่งกันมาได้เลยจ้า เรามีหน้าร้านนะจ๊ะ ส่งจริงนะคะส่งจริงขายจริงส่งจริงเราขายกันมา20 ปีแล้วค่ะ บดเองนะคะปั่นกันใหม่ๆจ้า หรือจะรับน้ำพริกแกงภาคกลางเราก็มีขายนะจ๊ะ นี่แกงส้มภาคกลางนะจ๊ะ สดใหม่ค่ะวันต่อวันจ้าวันต่อวันจ้า ไหนใครเข้ากันมามั่งเอ่ย ทักทายแม่ค้าหน่อย อันนี้น้ำพริกเผานะจ๊ะน้ำพริกเผาแต่เวลาเราส่งเราจะไม่ได้ส่งแบบนี้นะคะ เราจะซีลถุงให้อย่างดี เราส่งไปทั่วไทยค่ะส่งทั่วไทยนะคะ อันนี้ถุงนี้30 บาทจ้ะ น้ำพริกเผากิโลละ130นะจ๊ะมากน้อยเราก็ส่งนะคะ อันนี้แกงเผ็ดใต้เราใส่เครื่องเทศเครื่องราให้เต็มๆเลยค่ะ อันนี้เราจะเป็นถุงที่ใส่ขายหน้าร้านนะจ๊ะจะตักขายหน้าร้านแต่ถ้าว่าเป็นส่งเราก็จะแพ็คให้อีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าต้องการแบบไหนขนาดไหนลูกค้าสั่งมาได้เลยจ้า แม่ค้ายินดีบริการนะจ๊ะจังหวัดไหนเราก็ส่งค่ะปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ แม่ค้าแก่แล้วมองเม้นไม่เห็นเลยใครมาเม้นแล้วบ้างเอ่ยขอแว่นหน่อยสิแว่นตาจ้ะ แว่นตาจ้ะขอแว่นหน่อยสิ โชคดีเหรอ นี่ใครอ่ะ อันนี้ผีล่วงดำ ผีล่วงดำกินไหม กางเกงร้อยนะ นี่ใครนี่ใคร โชคดีกอมสนอนี่เผื่อนออดเผื่อนออดมาจากสุราษฎร์ ไม่มีใครให้แว่นตาเลยอ่ะเลเมนเลยอ่ะ <laughs> ออดออดมาเที่ยวเพชรบุรีเร็ว แลไม่เห็นนี่ขอโทษทีที่ ขอโทษทีแลตัวหนังสือไม่ค่อยเห็น ขายกันหน้าร้านนะจ๊ะขายกันหน้าร้าน ขายกันหน้าร้านเลยจ้า แกงอะไรดีเอ่ย แกงป่าไหม แกงป่าไก่บ้านอร่อยนะ อ๋อเนี่ยใช่แม่ค้าก็ลงไงเวนตาอยู่ที่คอเสื้อนี่เอง ยับเลยใส่แว่นตาคิดนะ เออลืมเลยเห็นสักนิดแหละ แดดมันซองตากัน พี่น้องเองเพนนี้เพื่อนฝูงเองเพนนี้ <laughs> ไม่แกแต่ได้ที่ออเดอร์ ยังไม่ได้50ที่อ่ะ ยังซื้ออยู่เลยนี่มือแม่ค้านั้น ขายจ้าขายจ้า ขายกันนะจ๊ะ สั่งมานะจ๊ะหลังไม่ก็ได้ค่ะ หลังไม่ก็ได้นะจ๊ะ แดดซองหน้าแล้วแม่ค้าเก็บร้านว่ากันนั้นกันไม่มีใครสั่งมา เดี๋ยวบอกใครอยากกินลังไม่เลยนะลังไม่นะจ๊ะลังไม่ได้นะคะ ลังไม่ได้นะจ๊ะลังไม่ได้นะคะ